อันนี้แนะนำจริงๆนะดิฉันใช้ค่ะตั้งแต่10 ปีได้แล้วมั้งห้องหอมแบบหอมแบบมีระดับนิดนึงอะนำอันนี้มากๆหน้าเบลอหลังชัดค่ะเยตัวนี้ค่ะแล้วฉันก็ใช้อันนั้นอะมาตั้งแต่โฟร์มดอัลบั้มแรกๆจนถึงปัจจุบันนี่มันคือการพักผ่อนที่ดีจริงๆอุ้ยอันนี้พูดเหมือนเขาจ้างเหมือนเขาไม่ได้จ้างนะมึง สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะทำคลิปอะไรนะ
Must have ไอเทม ค่ะ
มันแปลว่าอะไร
Must have have แปลว่ามี must แปลว่ามัดรวมแปลว่า
อ่ะ มันรวม และไอเทมแปลว่าอะไร
แบบไอแปลว่าฉัน
วันนี้โฟเลือกมา10 ไอเทมนะคะที่คิดว่าเหมือนมาบอกแล้วก็มาป้ายยาทุกคนด้วยก็ได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นสิ่งที่ฉันน่ะติดตัวแล้วก็ขาดไม่ได้แล้วต้องใช้ตลอดถ้าเกิดหมดซื้อซ้ำของอะไรประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกทีละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันแรก
กายศาสตร์
คือกายศาสตร์
กายศาสตร์ค่ะ
เอาเป็นว่าอย่างแรกเลยนะคะที่ฉันจำได้นั่นก็คือแปรงขูดลิ้นงงไหมอันนี้เป็นอะไรที่ใช้มานานมากๆแล้วหมายถึงว่าไม่ใช่ใช้อันหนึ่งแล้วใช้นานนะหมายถึงว่าใช้ประมาณสัก3 เดือนถึง6 เดือนอ่ะมันใช้มันอารมณ์เหมือนแปรงสีฟันเลยอะใช้เป็นแต่ว่ามันเป็นขูดลิ้นที่ขูดลิ้นเพราะว่าบางทีลิ้นเราอ่ะจะมีเขาเรียกอะไรเวลาทานอาหารเสร็จลิ้นเราอ่ะจะแบบเหมือนสกปรกแล้วก็มีแบคทีเรียเกาะอยู่ใช่ไหมบางคนก็จะใช้แปรงสีฟันอ่ะแปรงลิ้นเลยอย่างโฟก็คือแล้วแต่บางทีก็ใช้แปรงสีฟันอ่ะแปรงลิ้นบ้างกับก็จะมีที่ขูดลิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าจะใช้อันไหนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้แบบแปรงสำหรับขูดลิ้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรานะเราคิดว่ามันสะอาดดีมันทำให้ช่องปากเราสะอาดแล้วก็เวลาไปไหนทำอะไรก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นโอเคค่ะอันดับต่อไป อันนี้ก่อนละกันซึ่งมันอยู่ในกระเป๋าว่าจะบอกว่าพกติดตัวตลอดอันนี้เป็นครีมทาตัวของโจมาโลนนะคะประเด็นเลยคือจะบอกว่าเป็นคนที่ผิวแห้งมากแล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจทาโลชั่นอะไรเลยบนตัวสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระปุกที่ถูกพกไปทุกที่เพราะว่าบางทีเวลาเราไปทำงานนู่นนี่นั่นข้างนอกอะแล้วผิวบางทีต้องการความฉ่ำบ้างก็จะใช้ครีมอันนี้ทาตัวแล้วที่สำคัญคือมันมีกลิ่นที่หอมมากๆอันนี้ก็เป็นกลิ่น English Pear เลยนะของเขาอะกลิ่นตัวดังของเขาอะไรเงี้ยก็เลยจะพกติดตัวไปทุกที่แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นอันนี้กล่องใส่เครื่องประดับเวลาที่เราจะต้องออกไปข้างนอกเวลามีงานต่างๆนะอีเวนต์เราจะใช้อันนี้ทุกครั้ง ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ลักษณะแบบนี้ แล้วตรงนี้จะเป็นกระจกใช่ไหมและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่แบบใส่สร้อยคล้องไม่ให้มันพันกันเวลาต้องไปทำงานแล้วก็แบบยังเลือกไม่ได้ว่าจะใส่อันไหนเส้นไหนดีก็จะเป็นอันนี้เพราะว่ามันจะถูกจัดอยู่เป็นระเบียบแล้วก็ไม่พันกันยุ่งเหยิงแล้วก็จะไม่ถูกการขูดขีดอะไรเพราะว่าข้างในมันเป็นสักหลาด
มาสักการะ
เป็นสักหลาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคหน่อย อ่ะต่อมาเป็นนี่สเปรย์ ฉีดห้องครั้งแรกที่เดินผ่านกำมะกะเม็ดแล้วเราได้กลิ่น แล้วรู้สึกว่าทำไงดีอยากให้ห้องนอนเราแบบเป็นกลิ่นหอมแบบนี้เลยฉันก็พุ่งล่างเข้าไปในช็อปเลยแล้วก็แบบฉันถามว่าที่ได้กลิ่นอยู่ในกลิ่นของอะไรเขาก็บอกว่าเป็นกลิ่นตัวนี้เสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าอยากให้แบบห้องมันหอมอยู่ตลอดเขาก็แนะนำไอ้ที่มันเป็นก้านปักอะ
ไหม
แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นสเปรย์ที่ฉีดห้องเหมือนกันทุกครั้งที่มีการถ่ายทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ดิฉันก็จะพ่นอย่างเงี้ยฟึดๆฉีดให้ห้องมันหอมแล้วก็มันอยู่ติดทนมากเลยอะแล้วอยู่ในรถจะใช้กลิ่นนี้เหมือนกันก็จะใช้เป็นถุงหอมก็จะเป็นกลิ่นนี้
อืม แต่ห้องโฟมันหอมจริงนะหอมกลิ่นอย่างนี้เลย
ถ้าเกิดเราจำไม่ผิดนะมันคือกลิ่น orange
ขอดมหน่อยใช่เหรอ
แต่ว่ามันไม่ออกกลิ่นส้มไงเธอ
เออมันไม่ได้ออกกลิ่นส้ม
แต่ว่ามันถ้าเกิดจำไม่ผิดมันชื่อว่ากลิ่นส้มมันคือกลิ่นของเขาเลยอะ
แต่กลิ่นเนี้ยหอม กลิ่นของร้านเวลาเดินผ่านอ่ะอันเนี้ยแหละ
ใช่คืออยากจะแนะนำมากๆเลยเวลาแบบใครอยากให้ห้องหอมแบบหอมแบบมีระดับนิดนึงอะแนะนำอันนี้มากๆแล้วฉันก็ใช้ตลอดทั้งในรถแล้วก็ห้องนอนของฉันจะเป็นกลิ่นนี้เลย มาถึงอันนี้เป็นกล้องที่ใช้ถ่าย vlog คือเอางี้พอเราจะเริ่มทำ vlog ของช่องตัวเอง Four Sakonrat เนี่ยเราก็สรรหาว่าจะเอากล้องยี่ห้ออะไรกล้องอะไรดีที่พกไปเมืองนอกแล้วไม่หนักแล้วก็ใช้งานง่ายอันนี้คือเป็นตัวรุ่นแรกของเขาเลยนะ แต่จะบอกว่าเห็นความสงอกสงแงกของนางปะคือดิฉันอะใช้มาสักพักหนึ่งแล้วอะแล้วมันไม่ใช่มือดิฉันคนเดียวที่เป็นคนถือพอมันผ่านหลายคนช่วยถือปุ๊บอะเขาไม่รู้ว่าจะต้องระวังคอน้องมันก็เลยเป็นว่าขูดมันไม่ตรงแล้วอะเนี่ยเปิดกล้องมาเลยเห็นปะฟึบเนี่ยมันใช้งานง่ายแล้วก็กดแค่ตัวนี้ตัวเดียวมันก็คือ record แล้วเหมือนเวลาเราหันไปไหนเนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่หน้าเราถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้ถ่าย vlog ตัวนี้ก็แนะนำนะแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่แต่น้องจะแบบเออไปแล้วอ่ะฉันไม่ได้หยิบมาใช้ประมาณ2ปีกว่า3ปีแล้วแต่คลิปที่หยิบมาใช้ก็คือจอร์จแฟร์ค่ะก็เป็นอะไรคะหน้าเบลอหลังชัดค่ะเยตัวนี้ค่ะเริ่มเลยที่รอค่ะตอบไปเลยไม่มีหยุดอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าได้ทำการบ้านมาบ้างไหม โชคดีมากที่ใส่หมวกมาเพราะว่าน้องอองไปนิดนึงแล้วดิฉันก็ลืมกดแตะหน้าจอเพื่อให้มันโฟกัสข้างหน้านะแต่ว่าส่วนตัวก็ยังชอบอยู่นะถึงหยิบมาใช้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่รูดขนของอีเกียฉันเน้นเลยว่าของอีเกียเพราะว่าของที่อื่นอะตามร้านขายของสุนัขของแมวเขาก็จะมีที่รูดขนสัตว์ขายใช่ปะฉันเคยซื้อมาใช้แล้วมันไม่เหนียวเท่ากับของอีเกียฉันก็เลยมีอันนั้นอะพกอยู่ในห้องอยู่ในรถตลอดเพราะว่าขนน้อนติดเต็มเสื้ออันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วคิดว่าทุกคนทุกบ้านก็น่าจะใช้กันเหมือนกันที่รูดขนถ้าเกิดใครที่เลี้ยงสุนัขหรือว่าเลี้ยงแมวอะไรอย่างนี้อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่แบบใช้ตลอดใช้จริงแล้วก็ใช้มากกว่า5ปีแล้วนะคิดว่า 5-6 ปีตั้งแต่เลี้ยงแมวอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยสุดยอด แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้แน่นอน power bank ตริง Power bank ก็คิดว่าทุกคนก็คงขาดไม่ได้อยู่ในชีวิตเหมือนกัน แล้วก็ที่ใช้อันนี้คือเราใช้ทั้ง Samsung ทั้ง iPhone แล้วก็มันก็มีทั้งสองหัวเลย เราก็เลยซื้ออันนี้มาใช้ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักจนเกินไป เคยมีเล็กที่มันเป็นก้อนเท่านี้ เหมือนพกอิฐใส่กระเป๋ามันหนักมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันพอดีประมาณสัก2รอบเต็มอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ติดตัวพกไปไหนตลอดเวลา ถ้าเกิดคิดว่าหายก็ต้องซื้อซ้ำใช้อีกแน่นอนอันนี้ อ่ะ ต่อไปที่เราจะพูดถึงไม่ใช่แมวนะ แต่แค่มาขออาศัยมุมนี้เฉยๆ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะคุณหญิง
ยา
จะบอกว่าเป็นยาแก้แพ้ เพราะจริงๆแล้วดิฉันอะแพ้ขนพวกนางค่ะ แต่ดิฉันยอมเสียสละตัวเอง ไม่เป็นไร ฉันจะเลี้ยงนาง ฉันกินยาเข้าไป ก็เลยจะเป็นยาแก้แพ้ที่ฉันจะพกติดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจริงๆอยู่ที่บ้านก็จะปล่อยเซอร์นะ น่าจะเป็นผื่นจะจามอะไรก็คือจะปล่อยเซอร์ แต่ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกเงี้ย บางทีต้องใช้หน้าทำงานใช่ไหม แล้วหน้ามันเป็นผื่นแพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องกินยาแก้แพ้ เพราะฉะนั้นฉันก็จะพกยาแก้แพ้ไว้ตลอดเหมือนกัน ต่อไปอันนึง อันนี้อะมึง อันนี้แนะนำจริงๆนะ ถ้าเกิดใครพอที่จะมีกำลังทรัพย์หน่อยอะอยากให้ซื้ออันนี้มาใช้จริงๆ เพราะว่าส่วนตัวชอบมากๆ ผ้าปูที่นอนของพาเซย่า
ภาษายา
คือจะบอกว่าของเขามันจะมีหลายแบบ มันเขาเรียกอะไรจะเป็นแบบทอหลายเส้นได้หรืออะไรก็ไม่รู้นะ
แบบ เงาเงาเงาเออต้องไปดูต้องไปดู
ฉันไม่เข้าใจของเขาเหมือนกันนะว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าของเขาจะมีหลายเลเวลหลายระดับ ซึ่งคนบอกให้ใช้ต้องใช้นะ มันนู่นนี่นั่นมันดีมันแตกต่าง ดิฉันใช้ค่ะ ตั้งแต่ 10 ปีได้แล้วมั้ง ดิฉันก็ซื้อเริ่มจากถูกๆก่อน เพราะว่าฉันก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงเนาะ ฉันก็เริ่มจากอันที่มันไม่แพงมาก ชุดละแบบประมาณ 5,000 กว่าบาท 6,000 ฉันก็ซื้อมา ฉันก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคแล้วนะ แต่ล่าสุดน่าจะสัก 4-5 ปีที่แล้วอ่ะ ฉันซื้อระดับที่มันแพงกว่านั้นอ่ะ เซ็ตละแบบกี่หมื่นไม่รู้จำไม่ได้ แล้วปรากฏว่ามันทำให้เรานอนสบายมากขึ้น มึงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าการนอนมันสบายมากขึ้น ว่าผ้าของเขาอ่ะมันลื่นแล้วมันก็นิ่มสบายผิวมากๆ รวมถึงเวลานอนนะแล้วเหมือนเราเปิดแอร์ใช่ปะมันเก็บความเย็นอยู่ในผ้าห่มอยู่ในผ้าปูเตียงอยู่ในหมอนอ่ะทำให้เราหลับสบายแล้วทุกอย่างมันรู้สึกว่าแบบเออนี่มันคือการพักผ่อนที่ดีจริงๆอ่ะอุ๊ยอันนี้พูดเหมือนเขาจ้างเหรอเขาไม่ได้จ้างนะมึงแค่บอกเฉยว่ามันดีจริงๆ
เออ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทั้งสองแบบเลยที่แบบที่ถูกลงมาหน่อยกับแบบที่แพงขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้คือ อันที่แบบ นุ่มแล้วก็แบบลื่นมาก อันนี้เย็นมากๆ แต่อันเนี้ยจะเป็นอันที่แพงกว่าอันนี้ อันเนี้ยก็จะถูกกว่าหน่อย แต่ว่าแบบมันไม่เย็นไม่สบายเท่าอันเนี้ย บอกไม่ถูกกับชาวเน็ต ไปหาซื้อเธอดี ถ้าเกิดสมมุติแบบมีโอกาสเนาะลองซื้อมาใช้ดู อันนี้ก็คือเป็นแบบ must have ของเราด้วย สุดท้ายอันนี้บอกเลยนะว่าฉันใช้อันนี้มาเกิน 10 ปี หมดแล้วซื้อซ้ำซื้อซ้ำมากกว่า100ขวดแล้วแน่นอน 100%อันนี้ก็คือเป็น remove นะคะที่ทำความสะอาดรอบดวงตาของ Yves Rocher อันนี้คือใช้มาเป็น 10 ปีแล้วอะซึ่งเด็กๆดิฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรครั้งแรกๆที่เป็นโฟร์มดเนาะทำการแสดงนี่นั่น แล้วพี่เอ๊ะสัจการเขาก็บอกว่าอ่ะเอาวันนี้ไปใช้เขาให้ฉันมาขวดหนึ่งวันนี้เช็ดตานะแล้วฉันก็ใช้อันนั้นอะมาตั้งแต่โฟร์มดอัลบั้มแรกๆจนถึงปัจจุบันถามว่าดีไหมมันก็ดีเหมือนกันแหละแต่กลายเป็นว่าฉันติดอันเนี้ยไม่รู้เพราะอะไรคือบีบใส่ทิชชู่ใช่ไหมแล้วโปะไปนิดนึงแล้วพอออกมาปุ๊บอะมันหมดอะมันสะอาดจริงๆเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยลองเอาลองไปซื้อกันดูนะเอาเป็นว่าแค่นี้แหละเอาเป็นว่าใครใช้เหมือนฉันมีอะไรไม่มีอะไรคอมเมนต์บอกหน่อยว่าแบบใช้เหมือนกันชอบเหมือนกันหรือไม่ก็แบบอุ๊ยเคยอยากจะลองซื้ออันนี้เคยอยากจะลองใช้อันนี้เหมือนกันเม้นต์มาบอกกันได้แล้วก็หรือชาวเน็ตมีอะไรที่เธอรู้สึกว่าแบบฉันก็มีของฉันจ้ะฉันก็ชอบมากฉันก็ใช้มานานจ้ะอันนี้ก็เป็นไอเทมของฉันพิมพ์บอกหน่อยเผื่อดิฉันไปตำแล้วก็มาใช้ตามบ้าง
ชื่อ ร้องไปแล้วอะที่รักของฉัน เออจะได้ไปตามถ้าดีก็จะบอกว่าดี
ถ้าไม่ดีก็จะบอกว่าดีเพราะว่าเผื่อลูกค้าดู
ดี ใช่
อ่ะตามนั้นบ๊ายบายจ้ะ เป็นแมวอะไรที่อ่ะดูดิเห็นไหม
รีวิววันหลังอะรีวิวเล่นกับแมวด้วยจะได้มีสปอนเซอร์อาหารแมวเข้า
รีวิวเรื่องกับแมวเหรอรีวิวเรื่องกับแมวเหรอ
เนี่ยพาเขาไปอาบน้ำพาเขาไปหาหมอ
เคยทำหมดแล้วเนาะ
จะได้รู้ความ ทรหด
เขาเคยทำหมดทุกคลิปแล้วเนาะแล้วพี่กี้เนาะ
<laughs> บังกล้องสุด
ไม่ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่
แต่เป็นนักร้องแบบเนาะ
แล้วตอนนี้เลิกไปแล้วเหรอ
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
หรอ
เขาไม่ร้องเพลงแล้วแต่เขาชอบขึ้นเวทีแต่ใช้ดีแต่จ้างได้นะคะ
เอ้ย
จ้างได้นะคะโฟชอบทำงาน
ที่ไม่ใช่ร้องเพลง
จะร้องเพลงแต่ปีนี้คอนเสิร์ต3คอนเสิร์ตแล้ว
แต่
<laughs> ไม่ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลงแต่ชอบขึ้นเวท
ขึ้นมาชอบแต่งตัว
ี ชอบแต่งตัวชอบมากแล้วก็พอแต่งตัวเสร็จแล้วก็ลุก
ล้าง เหมือนลูกค้าเลยเนาะ
ลูกค้าไม่เข้ายังไงอะไรก็ได้ลองเข้าดูจะพูด
เออ
ให้คนซื้อตามไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่า
คลิป10 นาทีกูจะพูดสัก10นาทีเลย
มึงพูดคนเดียวนะ